ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าผมยืนใกล้เขา
อาจจะไม่ใช่ข้อมูลลับของเราครับ ข้อมูลลับของเราไม่น่าจะหลุดมาถึงตรงนี้ได้ครับ ขอฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ
Run.
ใช่ครับนายถูกไปแล้ว
ตอนนี้ผมตามตัวเขามานานมากนับ10 ปี เขาเป็นคนที่อาชญากรรม ตอนนี้เขาหลบหนีผมแล้ว
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜ。
ครับนาย สวัสดีครับ ใช่ครับนาย ตอนนี้ผมอยู่ที่เป้าหมายที่นายสั่งให้มาแล้วครับ จัดเก็บกี่คนนะครับนาย188 คนนะฮะ ครับรับทราบครับนาย นายสั่งให้เราจัดเก็บให้หมด ใช่ <laughs> ไอ้ยมึงต้องหันมาคุยก่อน เอาใหม่ <laughs>
องค์กรลับของเราต้องไม่ให้ใครรู้เป็นอันขาด
ใช่ องค์กรของเราเป็นสายลับเท่านั้น
ใช่
เราจะตามหาเป้าหมายของเรา และจัดเก็บชาร์จมันซะ ไปหาเป้าหมายของเรากัน ครับนายรับทราบไป ตื่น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  ตื่นตื่น ไปได้ทิ้งคอคงเคสได้นะ
ฮัลโหลครับนาย ตอนนี้ผมอยู่กับเป้าหมายแล้ว ผมอยู่ข้างๆเป้าหมายเลยครับนาย ตอนนี้เขาเล่นโทรศัพท์อยู่ครับ เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ เสื้อขาวกางเกงเขียวตอนนี้เขายังไม่ได้มองผมครับ ยังไม่มีพิรุธครับนาย ผมว่าตอนนี้เขาน่าจะยืนรอรถเมล์อยู่ครับนาย รองเท้าสีขาวใช่ไหมครับ เป็นผู้หญิงผมยาว ตัดทรงหน้าม้า น่าจะผมสีน้ำตาลหน่อยครับผม ใช่ครับนาย เขายืนใกล้ผมมากเลยครับนาย เขายืนใกล้ผมมาก ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าผมยืนใกล้เขา ใช่ครับนาย เขาน่าจะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วครับนาย ผมต้องทำตัวไม่มีพิรุธครับ ตอนนี้ไม่รู้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่รู้ใช่ไหมครับ ไม่รู้นะว่าผมกำลังคุยอยู่ ใช่ครับนาย ตอนนี้เขายังไม่รู้ครับ ผมเนียนอยู่ครับนาย โอเคครับนาย เดี๋ยวเราไปหาเป้าหมายต่อไปกัน
ตอนนี้ผม เจอเป้าหมายครับนาย เป็นผู้หญิงเสื้อขาวกับเสื้อดำลายใช่ไหมครับ ใช่ครับผมเจอแล้ว เขามาด้วยกันครับ เขามาด้วยกัน ดูเหมือนรักกันมากเลยครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
เอาไงดีครับ กำลังจะลุกออกไปแล้วครับ ตอนนี้เขากำลังออกไปครับนาย ให้ผมทำไงครับนาย เขากำลังเดินออกไปแล้วฮะ ให้ผมเดินสะกดรอยตามเขาใช่ไหมครับ ผมกำลังสะกดรอยตามเขาอยู่ครับ เขาเดินจับมือกันด้วยครับนาย ใช่ครับ ผมขอโทษครับนาย ผมพลาดทางงานนี้ผมพลาด ผมล่าช้าเอง
ผมเจอตัวคนที่นายต้องการแล้วครับ เขาใส่เสื้อเขียวครับนาย ผมว่าน่าจะอยู่โซนที่ไหนของประเทศไทยสักที่หนึ่งเป็นโซนแถวแบบว่ามีคนเข้าห้องน้ำครับตอนนี้ผมตามตัวเขามานานมากนับ10 ปี เขาเป็นคนที่อาชญากรรม หลบหนีข้ามทวีปตั้งแต่แอฟริกาเหนือยันแอฟริกาใต้ตอนนี้เขายังไม่รู้ครับ เขายังไม่รู้ครับว่าผมกำลังมองเขาอยู่ ใช่ครับนายเอาไงต่อครับนาย ตอนนี้เขาหลบหนีผมแล้ว
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜ。
อ๋อได้ครับตรงนี้ได้ไหมครับคุย ได้ครับมีปัญหานิดหน่อยตอนนี้มีบอดี้การ์ดเขาคอยอารักขาเขาอยู่น่าจะเข้าถึงตัวยากครับนายผมว่าตอนนี้ทางไม่สะดวกนายเดี๋ยว ไว้เริ่มภารกิจใหม่เริ่มกันตอนหน้าครับโอเคครับนาย
รบกวนนายส่งรูปมาอีกทีได้ไหมครับตรวจสอบให้แน่ชัดครับเป็นผู้หญิงนะครับนายเป็นผู้หญิงนะครับนายใช่ครับเหมือนกดโทรศัพท์อยู่ครับนาย งั้นผมชาร์จเลยนะฮะนาย ผมไม่อยากทำงี้เลยครับนาย ผมชาร์จแล้วครับนาย ได้แบตขึ้นเลย
ถึงที่หมายแล้วครับตอนนี้ผมอยู่จตุจักรครับ มีเสื้อชมพูครับแล้วก็เสื้อเหลืองแล้วก็เสื้อเขียวก็มีเสื้อขาวก็มีครับจะดีเหรอครับนายตรงนี้เลยใช่ไหมครับมันโจ่งแจ้งไหมครับนาย ตอนนี้มีฝรั่งอีก2 คนครับ พวกเสื้อเหลืองเสื้อชมพูกำลังลุกไปแล้วครับตอนนี้เขายังไม่มองผมครับ เขายังไม่เห็นผมฮะ เขายังไม่เห็นผมฮะ อะไรฮะ เขาเห็นผมเหรออ้าวผมไม่เนียนเหรอฮะ เปลี่ยนที่แล้วครับนายมีคนเสื้อขาวแล้วก็เสื้อเทาน่าจะเล่นโทรศัพท์เลยครับทั้งคู่ครับตรงนี้เลยไหมครับนาย นายขอมาผมจัดให้ตึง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  ไม่มีใครเห็นใช่ไหมครับนายตึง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 นายดูจาก GPS ที่เราส่งจากดาวเทียมผมเขินนายตึงตึงตึงอีกรอบใช่ไหมโอเคต่อ ตึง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 อีกรอบใช่ไหม ตึง ตึง ตึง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 พอยังนายคนเสื้อขาวเขายังไม่เห็นใช่ไหมตึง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 อีกรอบนะนายเขาเล่นโทรศัพท์อยู่น่าจะเป็นข้อมูลลับทางราชการตึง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  ผมว่าเขายังไม่เห็นอะ
ตอนนี้ผมอยู่ใกล้เป้าหมายครับนายเขาใส่เสื้อสีเขียวครับเป็นข้อมูลลับครับอ่านข้อมูลลับของเราอยู่ลองถามดูไหมครับว่าเป็นข้อมูลอะไรที่อ่านหนังสืออะไรอยู่เป็นความลับพวกนี้ป่ะสายลับอะไรพวกเนี้ย แนวสายลับอะไรนี้ป่ะฮะ มันเป็นแนวอ๋อเป็นพวกแนวหนังผีเหรอเขาบอกว่ามันไม่ใช่หนังสือสายลับเพราะมันจะโยงเยาเพราะมันจะโยงเยาเกี่ยวกับข้อมูลของเราได้ครับมาคนเดียวมั้งครับจะดีเหรอครับนายชาร์จเลยเหรอฮะ ชาร์จเลยใช่ไหมครับ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
ยืนยันกับผมอีกทีนะให้ชาร์จเลยนะครับได้ครับ อ๋อชาร์จแล้วครับนายนี่ครับแบตขึ้นมาแล้วครับแบตขึ้นมา 2% ครับผมชาร์จปุ๊บแบตก็ขึ้นมาเลยครับ
ฮัลโหลครับนายตอนนี้ผมอยู่จุดหมายละมีผู้หญิง4คนผู้ชาย1คน นายต้องการให้ผมชาร์จไหมตอนนี้เหมือนเขายังไม่เห็นผมเขากำลังถ่ายรูปอยู่เปลี่ยนเขาไม่น่าเห็นผมนะ นายจะให้ผมชาร์จเลยไหมครับได้ครับนาย ชาร์จแล้วครับนายแบตเข้ามา 75% แล้วครับคาดว่าไม่มีใครเห็นผมครับ ผมเนียนอยู่ครับผมเนียนอยู่
พี่คะแสงสมุดพี่คะแสงสมุด จะหมดค่ะ
อ๋อขอโทษครับโทษครับผมเนียนอยู่ครับนาย ภารกิจยังดำเนินต่อไปเราให้องค์กรของเรา ล่วงรู้ไม่ได้เขาถ่ายรูปกันใหญ่เลยครับนาย มาไม่เสียเวลานายจัดให้ตึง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 
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลได้ยินเปล่า ฮัลโหลครับผมเจอเป้าหมายแล้วครับใช่ครับมีผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาจะนอนฮะแล้วก็มีผู้ชายครับใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีแดงครับถูกย่องไปหาเขาเลยนะฮะ ได้ฮะได้ฮะ เขาไม่น่ารู้ตัวฮะ เขาให้เสียงเบาๆไว้ฮะเขาจุๆไว้เขาบอกว่าจะเป็นกางเกงสีแดงฮะอ๋อ เสียงเบาๆไว้เหมือนเขารู้ตัวครับนายเราต้องไปก่อนแล้วฮะต้องไปหาเป้าหมายต่อไปครับโอเคผมหาเป้าหมายใหม่ อยู่กับป้าที่ใส่หมวกสีฟ้าใช่ป้าคนเขาใส่เสื้อเขียวครับมีมะม่วงครับกับถั่วให้ผมซื้อไปให้ไหมครับอ๋อ ครับปูไทยก็มีครับที่หลายอย่างเลยครับไม่มีข้อมูลครับไม่มีข้อมูลหรอกครับมีแต่ปูไทยครับ จริงเหรอนายมาตอนนี้เลยเหรอครับ ให้ผมไปซ่อนที่ไหนครับที่นี่มันสวนรถไฟใช่ไหมฮะผมอยู่กับป้าขายของอยู่ครับอาจจะไม่ใช่ข้อมูลลับของเราครับ ข้อมูลลับของเราไม่น่าจะหลุดมาถึงตรงนี้ได้ครับ ไม่น่าจะถึงครับเพราะว่าป้าเขาขายมะม่วงครับไม่น่าจะมาถึงข้อมูลเอกสารถึง100 ล้านได้ครับ ป้าคนมากครับแทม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 ทะเดน ทะเดนแทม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  เป้าหมายที่ผมตามมานานเกือบ20 ปีครับนายจะเห็นผลงานของผมแล้ว ข้างๆผมก็จะมีผู้ชาย1 คนครับผู้หญิง3 คนเสื้อดำ2เสื้อขาว1ฝากของไว้ตรงนี้เลยฮะตรงนี้เลยครับนายได้ครับ ขอฝากกระเป๋าไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ใช่ครับนายผมไปแล้ว นายครับ ตอนนี้ผมเอากระเป๋าไว้ฮะใช่ครับนายเขาน่าจะตกใจครับใช่ครับนายผมไปแล้ว โทษครับกระเป๋าผมอยู่ไหนฮะ อ๋อใช่ ผมลืมโทษครับนายใช่ครับ3 คนเนี่ยฮะขอฝากของไว้ให้ ฝากของไว้ให้เถอะมันเป็นของขวัญปีใหม่ จริงๆครับ
Run.
ไปเถอะ วิ่งวิ่ง เพราะนั้นได้เปิดกระเป๋าแล้วข้างในนั้นมันมีความลับและข้อมูลของเราใช่ครับนายมันเป็นข้อมูลลับของเราเราจะวางไว้ตรงนั้นไม่ได้เป่าไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะฮะ ผิดคนผิดคนไปแล้วครับ
Run.
ใช่ครับจะมีผู้หญิงใส่เสื้อสีดำกับสีเหลืองอะครับใกล้ๆกันครับสองคนเนี่ยครับนายให้ผมฝากของไว้เหรอครับฝากของอีกแล้วเหรอครับมันจะเป็นความลับของเราครับที่เขากำลังเล่นอยู่ โทษนะฮะมีคนส่งของมาให้ครับให้ฝากไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมได้เนาะโอเคครับ ผมฝากไว้ที่เขาแล้วครับนาย เอาเลยครับ นายเขาไปแล้วนาย นายเขาเอากระเป๋าผมไปนายข้างในมันมีข้อมูลลับนะฮะ เอากระเป๋าไปเหรอนี่ไง นายเขาเอากระเป๋าผมไปครับมีคนส่งของมาให้ครับให้ฝากไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหม sniper อยู่ตรงไหน sniper ล็อกเป้านะฮะเอาเลยเอาเลยเอาเลยครับนายจัดการเลยครับ ตอนนี้ เราได้ทำ พอแล้วคุณหมอตอนนี้เราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามสู่2ล้าน sub ไปด้วยกันองค์กรของเราต้องเป็นที่หนึ่งแล้วเราพบกันภารกิจหน้ามิสเตอร์ก้อง
มิสเตอร์เอกแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
Goodbye
ตัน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 
ตัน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 